ใส่ยิปซั่ม เติมธาตุรองให้กับดิน ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ การที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับเราก็ต้องให้อาหารเขาให้ครบถ้วนนะครับต้นทุเรียนนะครับต้องการทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ เราก็ต้องเติมให้มันครบนะครับเพราะต้นทุเรียนนะครับ จะมีปัญหานะครับกับอาการขาดธาตุอาหารได้เยอะนะครับเมื่อต้นทุเรียนมีอาการขาดธาตุอาหารนะครับใบเขาก็จะมีอายุสั้นนะครับมันจะเหลืองมันจะร่วงได้ง่ายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจึงแนะนำให้ทุกท่านนะครับใส่ให้มันครบนะครับทั้งธาตุหลักนะครับธาตุหลักในแปลงผมก็จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับที่ผมใช้นะครับอยู่2สูตรนะครับก็จะเป็นสูตรเสมอกับสูตรตัวหน้าสูงนะแต่ถ้ามือใหม่เริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้สูตรเสมอก่อนนะครับสำหรับธาตุหลักนะครับ ธาตุรองนะครับก็จะเป็นยิปซัมกับโดโลไมต์นะครับอันนี้ท่านต้อง เลือกใส่เอานะครับเลือกใช้เอานะครับมันมีวิธีการเลือกใช้นะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลังจากนี้นะครับธาตุเสริมนะครับธาตุเสริมในแปลงผมนะครับผมก็จะใช้ปุ๋ยคอกหมักนะครับขี้ควายหมักนั่นเองนะครับเป็นการ เติมธาตุเสริมให้กับดินนะครับแล้วก็ผมก็ยังมีการใช้แร่ธาตุรวมด้วยนะครับใส่ให้กับดินนะครับคือเอาให้ครบเลยนะครับชัวร์ๆนะครับธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับต้นทุเรียนของเรา มันก็จะไม่มีอาการใบขาดธาตุอาหารนะครับเมื่อได้ธาตุอาหารครบนะครับเห็นไหมครับใบเขาก็จะใหญ่ใบเขาจะเขียวเข้มนะครับไม่มีอาการขาดธาตุอาหารนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยโตได้เร็วนะครับวันนี้จะมาเน้นเรื่องธาตุรองนะครับที่เราควรที่จะเติมให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับ มันก็มีในท้องตลาดนะครับมันก็มีอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือจะเป็นยิปซัมนะครับกับโดโลไมต์นะครับข้อแตกต่างระหว่างยิปซัมกับโดโลไมต์นะครับเอาง่ายๆนะครับแบบที่เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ โดโลไมต์นะครับใช้กับดินที่เป็นกรดนะครับค่า pH ต่ำกว่า 5.5 ลงไปนะครับจะแนะนำให้ท่านใช้โดโลไมต์นะอันนี้ท่านต้องจดจำนะครับเพราะว่าโดโลไมต์นะครับถ้าใช้ผิดนะครับเราไม่มีการตรวจวัดค่า pH ดินเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นดินด่างนะครับค่า pH อยู่ที่ 7 อย่างเงี้ยแล้วท่านไปใส่โดโลไมต์นะครับค่า pH มันก็จะด่างขึ้นนะครับมันก็จะกลายเป็น8 8เป็น 9 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเจ้าโดโลไมต์เนี่ยมันเป็นด่างจัดนะครับค่า pH ของโดโลไมต์มันอยู่ที่ประมาณ 12-13 นะครับถ้าท่านเอาไปใส่ในดินด่างนะครับทำให้ต้นทุเรียนของท่านเนี่ยมีปัญหาได้แน่นอนนะครับมันจะขาดธาตุเสริมนะครับขาดธาตุเสริมอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นเหล็กนะครับพวกสังกะสีพวกแมงกานีสพวกนั้นนะครับพวกที่เป็นธาตุเสริมนะครับมันจะขาดได้นะเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงแนะนำนะครับให้ท่านมีเครื่องตรวจวัดค่า pH ดินติดสวนไว้บ้างนะครับ ท่านจะได้เลือกใช้ให้มันเหมาะสมนะครับสำหรับโดโลไมต์นะใช้ ดินเป็นกรดนะครับดินเป็นกรดจัดนะครับ pH ต่ำจาก 5.5 แล้วโดโลไมต์นะครับ ควรที่จะหยุดใส่นะครับเมื่อ pH ของท่านถึง 6 นะครับประมาณ 6 นะครับถ้าเลย 6 ขึ้นไปเนี่ยท่านควรจะหยุดใช้โดโลไมต์แล้วนะท่านควรที่จะไปใช้ยิปซัมแทนนะครับเพราะยิปซัมเนี่ยค่า pH ของยิปซัมเนี่ยมันเป็นกลางนะครับมันก็จะไม่ทำให้ค่า pH ของเราเนี่ยขึ้นไปเยอะนั่นเองนะ สำหรับในแปลงผมนะครับวันนี้นะครับผมจะใช้ยิปซัมนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมมีการวัดค่า pH ดินไปแล้วนะครับค่า pH ในแปลงผมก็อยู่ที่ประมาณ6นะครับ6ขึ้นไปนะครับไม่เกิน 6.5 นะครับผมก็เลยเลือกใช้ ยิปซัมนะครับในวันนี้นะส่วนการใส่นะครับ ในแปลงนะครับผมจะแนะนำทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์หรือยิปซัมนะครับท่านควรมีติดสวนไว้เลยนะเพราะนะครับผมจะใส่ทุก3เดือนนะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือน12แล้วนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมก็ทำการใส่นะครับทุก3เดือนนะครับเดือน12นะครับแล้วก็กลับ ไปอีกครั้งหนึ่งครั้งหน้าก็จะเป็นเดือน3เลยนะครับเดือนมีนานะในการใส่โดโลไมต์หรือยิปซัมนะครับก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่ท่านจะใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นโดโลไมต์หรือยิปซัมเนี่ยท่านก็ควรวัดค่า pH ก่อนนะครับวัดค่า pH ดินก่อนนะ เพื่อตัดสินใจนะครับสำหรับการใส่นะครับโดโลไมต์หรือยิปซัมนะครับในแปลงผมนะครับผมจะใช้ตั้งแต่การปรับปรุงดินนะครับเนื่องจากว่าก่อนปลูกนะครับผมวัดค่า pH ดินในแปลงผมอยู่ที่ประมาณ 5.5 นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้โดโลไมต์ในการปรับปรุงดินก่อนปลูกนะครับเมื่อปลูกเสร็จนะครับผมก็จะโรยไว้บนผิวดินนะครับปลายทรงพุ่มนะครับออกมาเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับทุกๆ3เดือนนะครับผมจะใส่เป็นประจำเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะแนะนำให้ท่านใส่ปลายทรงพุ่มออกมาด้านนอกนะครับผมจะไม่แนะนำให้ท่านใส่ เข้าไปด้านในนะครับเพราะว่าเจ้าตัวโดโลไมต์หรือเจ้าตัวยิปซัมเนี่ยส่วนประกอบเขาจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับโดโลไมต์นะครับส่วนยิปซัมก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับซึ่งธาตุพวกนี้นะครับเป็นธาตุรองนะครับ ถ้ามันมีในปริมาณเยอะเกินไปเนี่ยมันสามารถไปตึงธาตุหลักธาตุเสริมได้เช่นกันนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่ด้านในทรงพุ่มนะครับผมจะใส่ด้านนอกทรงพุ่มตลอดนะครับ แล้วก็ใส่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดินเราก็ได้ปรับปรุงอยู่แล้วนะครับหรือถ้าท่านจะใส่เข้าไปด้านในทรงพุ่มนะครับใส่ได้นะครับ ใส่บางๆได้นะครับด้านในทรงพุ่มนะครับแต่นะครับมีข้อควรระวังคือท่านควรเว้นนะครับระยะนะครับ การใส่โดโลไมต์การใส่ยิปซัมกับการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเพราะ2ตัวนี้นะครับถ้าใส่พร้อมกันเนี่ยมันจะไปตึงกันนะครับมันจะทำให้ ประสิทธิภาพของปุ๋ยของเราเนี่ยลดลงได้นะหรืออาจจะส่งผลกระทบกับใบทุเรียนของเราได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะมันมีข้อควรระวังนะครับทุกอย่างนะครับมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับท่านก็ต้องเลือกใช้เลือก ใส่ให้มันถูกต้องนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาใส่ให้ท่านชมนะครับวันนี้ผมก็เลือกใส่ยิปซัมนะเพราะว่า ผมวัดค่าดินและมันอยู่ที่6นะครับ การใส่ของผมนะครับผมก็จะโรยปลายทรงพุ่มนะครับ มีเยอะใส่เยอะได้นะครับมีเยอะใส่เยอะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่มันมีข้อควรระวังนะอย่างของผมนะครับ ผมมีการคลุมฟางข้าวนะครับผมก็จะใส่ไปบนฟางเลยนะผมจะไม่เปิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องลดน้ำอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็น้ำมันก็จะทำให้เจ้าตัวยิปซัมของเราเนี่ย ซึมลงไปหาดินเองนะครับ ก็ยิปซัมเนี่ยปลดปล่อยธาตุอาหารได้เร็วกว่าโดโลไมต์นะครับถ้าโดโลไมต์เนี่ยผมจะเน้นใช้ในเรื่องของการปรับค่า pH ดินที่เป็นกรดซะมากกว่านะครับถ้าวัดดินแล้วดินเป็นกรดนะครับผมก็จะใช้โดโลไมต์นะแต่ถ้าดินมันค่า pH ดินมันเหมาะสมอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ ผมก็จะใช้ยิปซัมนะในการเติมนะครับเพราะว่ายิปซัมจะปลดปล่อยธาตุอาหารธาตุรองเนี่ยให้กับต้นทุเรียนได้เร็วกว่าโดโลไมต์นะครับนี่หรือนะครับบางท่านนะครับ เขาแนะนำให้ใช้นะครับทุกครั้งที่มีการแตกยอดก็ได้เช่นกันนะก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเนี่ยผมจะทำเป็นประจำนะครับผมใส่ทุก3เดือนนะครับมันจะจำง่ายนะครับแล้วก็รอบการแตกยอดก็ใกล้เคียงอยู่แล้วนะครับประมาณ3เดือน2เดือนถึง3เดือนเนี่ยเขาจะมีการแตกยอดชุดใหม่ออกมานะครับอย่างต้นนี้นะครับเขาเริ่มที่จะตั้งปลีแตกยอดแล้วเช่นกันนะครับเริ่มที่จะตั้งปลีนี่เห็นไหมเริ่มจะมีการตั้งเขี้ยวแล้วนี่นะครับก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับมันจะตรงรอบกันพอดีอยู่แล้วนะครับ ประมาณ3เดือนนะครับหรือถ้าท่านจะใส่บ่อยกว่านั้นก็ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับยิปซัมนะครับท่านสามารถใส่บ่อยได้นะแต่โดโลไมต์นะครับไม่ควรที่จะบ่อยจนเกินไปนะครับเดี๋ยวค่า pH ของดินของท่านเนี่ยมันจะสูงจนเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูต้นนู้นอีกหนึ่งต้นนะครับต้นด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ ยิปซัมเช่นกันนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะโรยนะครับปลายทรงพุ่มออกมานะครับ โรยทับไปเลยนะครับฟางข้าวนะครับเดี๋ยวเรารดน้ำมันก็จะซึมลงไปเองนะครับ นี่นะครับ ก็พยายามเว้นนะครับ ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ อย่าให้มันไปโดนทับกันนะครับคือเว้นบริเวณที่เราใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเอาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปส่งผลกระทบกับ ต้นทุเรียนของเราได้นั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับ มีเยอะใส่เยอะได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีเยอะใส่เยอะได้ อันนี้เป็นตัวยิปซัมนะครับ ลมหน่อยนึงนะครับ ผมก็โรยประมาณนี้นะครับผมเติมทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมใส่ทุก3 เดือนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดินผมนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับธาตุ รองก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับเพราะว่าท่านคืออาจจะเคยได้ยินนะครับทุเรียนขาด แมกนีเซียมนะครับบ่อยๆนะครับจริงๆแล้วมันจะขาดร่วมกันนะครับแมกนีเซียมกับแคลเซียมนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้โดโลไมต์หรือยิปซัมเลยเนี่ยต้นทุเรียนของเราอาจจะขาดได้นะครับอาการขาดแคลเซียมก็ ต้นมันก็จะโตช้านะครับแตกยอดก็สั้นๆใบเล็กๆนะครับ การขยายก็ทำได้ไม่ดีนะครับถ้าขาดแมกนีเซียมเนี่ยใบมันก็จะด่างๆลายๆนะครับเป็นที่ใบแก่นะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ